เจอหมัดขึ้นมาเจสันโอ้โห โดนศอกครับ
พื้นครับติดตามครับคู่นี้ เดินเข้ามานี่ครับแหมเริ่มจะมีหมัดต่อยครับจะมาครับเจสันคูน
ปัญหาคือปกติ ปาฏิหาริย์นี่แกเก่งยก4ยกครับมือแข้งด้วยครับเจอลำตัวบวกคืนครับ ปาฏิหาริย์นิ่งๆครับมานิ่งๆครับวันนี้มาเดินยับไว้ครับ ยับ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 แล้วเติมเข่าเจอหมัดขึ้นมาเจสันโอ้โห โดนศอกครับโอ้โดนศอกของปาฏิหาริย์เข้าไปครับ
โดนไปหนึ่งนี่โดนก่อนแล้วนะครับปาฏิหาริย์ไหลยำเลยจบไม่จบครับต่ออีกทีหนึ่งโอ้ซึมไปแล้วครับเสียบเข่าอีกอ้าวกรรมการยังมองอยู่อีกทีหนึ่งไม่เอาดีกว่าครับ โอ้เพราะว่า RWS ไม่
น็อกทุกคู่ครับ โอ้ดีจบยกหนึ่งครับโอ้โหนี่ครับบวกศอกตั้งไปครับ นี่ครับ จริงๆเนี่ย แทบไม่อยากลุกแต่ศอกนี้แล้วครับ แล้วมาปิดเกมอีกทีครับศอกครับกรรมการไม่ขวางครับตีเข่า ตีเข่าครับจริงๆสารภาพแล้วครับ สารภาพเนี่ยก้มดอกนี้แล้วครับโอ้โหนี่ครับ จานครับอาจารย์ยังมองอยู่ครับมองอยู่ไม่ห้ามกับผมก็แทงต่อ
ชูมือเลยครับไปที่